ที่มาที่ไปของทฤษฎีพีทาโกรัส เราจะตั้งต้นที่สามเหลี่ยมสีเหลืองนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไปเลย สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเนี่ยมันได้ c ยกกำลังสองจริงไหม ทีนี้เราจะเอาสามเหลี่ยมเนี่ยมาประกอบเป็นสี่เหลี่ยม งั้นขอใส่สีเหลืองไปตรงซ้ายล่างตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาสามเหลี่ยมเดิมเนี่ยวางไว้เป็นสีฟ้าตรงนี้ ไปวางข้างบนสีเขียวอันนี้ สีส้มทางซ้ายบนตรงนี้ ไอ้ด้านต่างๆของสามเหลี่ยมทั้งสี่อันเนี่ยก็จะได้ตามรูปภาพนี้ ด้านตรงข้ามมุมฉากข้างในของสามเหลี่ยมแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็น c เหมือนกัน ไอ้สี่เหลี่ยมข้างในสีขาวอันเนี้ยก็จะมีพื้นที่เป็น c ยกกำลังสอง เพราะด้านมัน c เท่ากัน เราจะเอารูปเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมาวางเรียงกันใหม่ สามเหลี่ยมอันนี้มาวางตั้งไว้ท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็เอาสีฟ้ามาประกบท่านี้ อีกสองอันเอามาวางให้มันเป็นแบบนี้ละกันกับแบบนี้ อ่ะ คราวนี้ดูดีๆนะ ถ้าเรามองด้านบนสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยมีด้านตรงนั้นเป็น A ดังนั้นไอ้ข้างล่างตรงนี้ก็ต้องเป็น A ด้วย และถ้าดูของสีส้มทางซ้ายมันก็จะต้องเป็น A ด้วยนั่นเอง พื้นที่ก็จะกลายเป็น A กำลังสอง ถ้าไปดูด้านบนขวาเหมือนกัน ในทำนองเดียวกันด้านทั้งสองก็จะเป็น B พื้นที่ก็จะเป็น B ยกกำลังสอง แต่เนื่องจากสองสี่เหลี่ยมนี้ด้านมันยาวด้านละ A บวก B เหมือนกันเลยเห็นไหม นั่นก็หมายความว่าพื้นที่มันต้องเท่ากัน ทีนี้ถ้าเราตัดไอ้ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมสี่รูปสี่สีเนี่ยออกไป ซึ่งถ้าดูข้างบนก็เป็น c ยกกำลังสอง และถ้าดูข้างล่างก็จะเป็น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเอง เราก็ได้แล้วว่า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง